พาณิชย์จังหวัดพิษณุโลกร่วมกับสำนักงานสาขาช่างตวงวัดเขต หนึ่งถึงสี่ พิษณุโลก สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพิษณุโลก กอรมนพิษณุโลก ตำรวจท่องเที่ยวและปกครองจังหวัดพิษณุโลก ลงพื้นที่ตรวจติดตามการปิดป้ายแสดงราคาจำหน่ายของผู้ประกอบการจำหน่ายอาหารปรุงสำเร็จ และตรวจสอบสารปนเปื้อนที่มาพร้อมกับอาหารในงานสมโภชหลวงพ่อพระพุทธชินราชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่บริเวณวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารจากการตรวจสอบนะครับก็พบว่ามีสารฟอร์มาลีนในสบายนางที่ร้านขนมจีนแห่งหนึ่ง จึงดำเนินการให้งดจำหน่ายอาหารในทันทีครับ แล้วก็กำชับให้ร้านค้าต่างๆ งดจำหน่ายอาหารที่มีสารปนเปื้อนในบริเวณงานอย่างเคร่งครัด ส่วนอาหารสดประเภทอื่นๆครับ เช่นผักสดถั่วงอกนะฮะก็ไม่พบสารปนเปื้อนแต่อย่างใดครับ
นอกจากนี้นะคะได้มีการตรวจสอบเครื่องชั่งค่ะให้มีความเที่ยงตรง รวมไปถึงติดสติกเกอร์รับรองมาตรฐานจากการตรวจสอบตาชั่งนะคะ เพื่อที่จะเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้บริโภค ป้องกันไม่ให้ผู้ประกอบการฉวยโอกาสปรับขึ้นราคา รวมทั้งเน้นย้ำค่ะให้ผู้ประกอบการนะคะ ปิดป้ายแสดงราคาให้ชัดเจน ครบถ้วน เพื่อให้ผู้บริโภคนะคะได้รับความเป็นธรรม ในการที่จะเลือกซื้อสินค้าและบริการสำหรับงานสมโภชพระพุทธชินราชนะคะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนะคะ รวมระยะเวลา เจ็ด วัน เจ็ด คืนด้วยกัน น่าจะถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ เป็นระยะเวลา เจ็ด วัน เจ็ด คืน เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่ยังไม่ได้มีโอกาสมาเยี่ยมงานนี้ หรือว่ามาเที่ยวงานนี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นงานใหญ่ประจำปี
ใช่
ที่จะเกิดขึ้นทุกๆปีนะคะ กับพลังศรัทธาและก็ความเชื่อความศรัทธาในหลวงพ่อพระพุทธชินราชนะคะ ขึ้นไปแล้วนะคะ ก็อย่าลืมว่ารอบงานจะมีสินค้าต่างๆ
อืม อาหารของกินเยอะแยะมากมาย
ขายกันอย่างหลากหลาย
ครับ
นะคะ แล้วก็เป็นของพื้นบ้านก็มี
อืม
ของที่แต่ละจังหวัดทั่วทั้งประเทศนะคะ เป็นของดีของเด็ดก็มาด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นเชิญชวนแล้วกันค่ะ อย่าลืมมาเที่ยวชมงานนะคะ